สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับ ช่องรถพ่วงเมืองสกลอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าวันนี้เปิดคลิปมาก็อยู่ในสปป.ลาวเหมือนเดิมนะครับ อยู่แขวงบอริคำไซนะครับ ตอนนี้อยู่ บ้านเมืองเก่านะครับ ปากซันแขวงบอริคำไซนะครับ บ้านเมืองเก่าครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ วันนี้จะมาดูพามาดูบรรยากาศในลาวนะครับ ถนนในลาว ประมาณนี้นะครับ บ้านเรือน ถนนหนทางนะครับ นี่ก็เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ นี่เป็นร้านค้าครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ไป แขวง เชียงขวางนะครับ สปป.ลาวครับ แล้วก็หัวพันนะครับ ใช้เส้นทางนี้นะครับผม วันนี้บรรยากาศฝนตกนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ฝนได้หยุดตกแล้วนะครับ วันนี้ก็เข้ามาใส่สินค้าที่สปป.ลาวเหมือนเช่นเคยนะครับผม การเดินทางในลาวก็ ค่อนข้างลำบากครับสำหรับรถไทยเพราะว่าเป็นพวงมาลัยขวานะครับ วิ่งเลนขวานะครับ จังหวะแซงก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเรามองไม่เห็นข้างหน้านะครับ จากหน้าด่านปากซันนะครับ ข้ามทางบึงกาฬนะครับ เข้ามาประมาณยี่สิบกิโลนะครับผม บ้านเรือนสองข้างทางก็ มันกับไทยนะครับแต่ว่าก็ ยังเป็น หมู่บ้านที่ เป็นบ้านปูนนะครับส่วนมาก ตอนนี้ก็เป็นเขตถือว่าเขตในเมืองนะครับ บ้านเมืองเก่านี่ก็จะเป็นเขต ในเมือง อันนี้ก็เราเอารถเปล่านะครับเข้ามาใส่สินค้านะครับผม ตอนนี้ก็จะเงียบๆนะครับพี่น้องชาวลาว ก็จะอยู่บ้าน ไม่ค่อยออกไปไหนนะครับเพราะว่า ฝนตกนะครับแล้วก็อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ เย็นมากนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะครับ อากาศก็จะเริ่มเย็นแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วก็ ประจวบกับ ฝนตกนะครับ นี่นะครับอันนี้ถึงแล้วนะครับบ้านเมืองเก่า ก็ความเจริญก็ พอสมควรครับเพราะว่ามีทั้งตู้ เอ ที เอ็ม มีโรงเรียนมี ร้านค้าต่างๆนะครับ เยอะแยะนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นภูเขานะครับ ขึ้นภูเขานี้ไปก็จะเป็น อีกเมืองนึงนะครับ ทางค่อนข้างลำบากครับถ้าจะขึ้นเขาช่วงนี้ครับฝนตกนะครับอันตรายมากนะครับผม แต่วันนี้เราไม่ได้ขึ้นไปนะครับเราใส่ข้างล่างนี้นะครับใส่สินค้าข้างล่างอันนี้เป็นรถเมล์รถบัสบ้านเขานะครับ บ้าน ก็วิ่งระหว่างแขวงนะครับระหว่างเมืองนะครับ ตอนนี้รถลาวนะครับจอดเสียนะครับ เห็นยกไม่แรงอยู่นะครับเราก็ ระวังคอยระวังนะครับแซงซ้ายนะครับผมต้องกะระยะเอานะครับ อันนี้แม่ค้าเขาขายหวยนะครับที่ลาวก็จะนั่งขายหวยกันอย่างนี้นะครับ ถึงแล้วนะครับบ้านเมืองเก่า ตรงนี้จะเป็นตลาดนะครับ ร้านค้าก็ เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้รถไถซิ่งนี่มาจากประเทศไทยนะครับ เอามาขายที่ฝั่งลาวนะครับ ร้านค้านะครับ ประชาชน มาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับ โอ้โหนี่นักเรียนกำลังเลิกเรียนเลยครับ สี่โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ เรียนเลิกเรียนกัน ต้องระมัดระวังครับ เราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ถ้าตรงขึ้นไปก็จะไปที่ หัวพันแล้วก็ เชียงขวางนะครับ เด็กๆคอสามช่านะครับ เมื่อก่อนนะครับ เป็นประมาณปีปีก่อนนะครับ หรือปีประมาณปีก่อนๆนะ ตรงนี้ยังเป็นทาง ลูกรังนะครับ นี่ก็ทำถนนเสร็จแล้วนะครับ วิ่งไม่เป็นฝุ่นแล้วครับตอนนี้ นี่นะครับขายหวยนะครับผม เห็นนั่งอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านค้าร้านกับข้าวนะครับ มาระวังกันนิดนึงครับ นี่นะครับ อันนี้เขานั่งขายหวยนะครับผม ก่อนจะถึงที่ขึ้นสินค้าก็ต้องมาข้ามนี่นะครับ ที่เราเรียกว่าขัวนะครับ อันนี้เป็นขัวน้ำซันนะครับ เป็นน้ำที่ไหลมาจากบนภูเขานะครับ แล้วก็ไหลไปลงน้ำโขงนะครับ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อยู่ตรงโน้นนะครับ ไกลๆนู่นนะครับ เป็นแพนะครับ สะพานเหล็กนะครับ พื้นเป็นไม้นะครับผม ระมัดระวังนะครับ มอเตอร์ไซค์ กลัวจะไปเกี่ยวเขานะครับ แต่ถ้าเป็นรถใหญ่นี่คือสวนไม่ได้เลยนะครับ ต้องให้อีกฝั่งขึ้นก่อนนะครับ แต่มอเตอร์ไซค์ได้อยู่นะครับ ชิบ อ้าว นี่นะครับ เด็กน้อยนะครับ ขอสามช่านะครับ ข้างหน้าก็จะถึงแล้วนะครับ ถึงที่ขึ้นคลองครับ เข้ามาข้างในก็จะมีร้านอาหารร้านโรงแรมนะครับ เข้าไปข้างในนี่นะครับ บริการซ่อมแปลง ร้านช่างนะครับ ถึงแล้วครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนมัธยมนะครับ อันนี้เราก็ถึงที่ขึ้นสินค้าของเราแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอมอเตอร์ไซค์ผ่านนะครับ เพราะว่า รถเรายาวนะครับ ต้องตีวงเข้านะครับ รถเยอะนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็ นี่ครับ มีตัวลูกมาด้วยนะครับ โอเคครับ ถึงที่หมายของเราแล้ว ครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นสินค้านะครับ ขึ้นสินค้าไว้แล้วก็กลับไทยพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้เป็นเวลาค่ำแล้วนะครับ กลับไม่ทันนะครับ ตอนนี้มาขึ้นสินค้าเป็นมันแห้งนะครับ งานรถคอกก็จะประมาณนี้นะครับผมขึ้นสินค้าเกษตรนะครับส่วนมากนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศอยู่ในลานนะครับ อากาศค่อนข้างดีครับ อยู่ที่สปป.ลาวนะครับ เมืองเก่านะครับ น้ำหนักเกินนะครับ ต้องเอาออกนะครับ เราวิ่งตามน้ำหนักไทยนะครับ ห้าสิบตันสองร้อยโอเคครับ เช้าแล้วนะครับ นี่ก็ แวะจอด ทานข้าวเปียกนะครับ ตอนนี้ก็จะถึงตัวปากซันนะครับ ทานข้าวเปียก อากาศเย็นๆครับวันนี้ คลุมผ้าเสร็จสับแล้วนะครับ แล้วก็มากินเฟอ ข้าวเปียกร้านนี้นะครับ นี่เป็นปั๊มน้ำมัน มีที่ว่างให้จอดนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะ จบตรงนี้นะครับ ขอบคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องรถพ่วงเมืองสกลนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูอะไรคอยติดตามกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ